อย่าสู่จมนะปีหน้าอย่าสู่จมถ้าบ่บอกเลขข่อยบ่ฮอดสิบ่มาให้เจ้าอีก
งวดนี้ถ้าข่อยบ่ถือปีหน้าข่อยบ่มาจักเถื่อ
เฝ้ากิน
โอ้แซ่บอยู่
เคยได้ยินคนเขา เล่ามาวิญญาณบิดามารดา หาบตะกร้ามาคอย
โอ้ย โอ้ยตื่นเบิดข่อยนึกว่าผี
แต่ก็เป็นผีคือกันนี่ล่ะ
เอาเออแม่น มื้อนี้มันสิมาบ่ฮู้
มามันก็สิมาอยู่ดอก
บุญข้าวประดับดินปีนี้เด็กน้อยซุมนี่มันฮู้จักบ่ล่ะ
มันปีกายมันก็มาอยู่
โอ้ยมันสิเศร้าแล้วเด้นี่
เจ้าเตรียมหยังมาล่ะสิไป
ก็นี่เด
เขาบ่ได้
้
นะ
คือสิพ่ออยู่ดอกของในตะกร้านี่ก็ข้าวเหนียวดิธูปเทียนก็มีแล้วนี่ก็ใบตองนี่ดิ พ่อแล้วล่ะเฮาว่าเนี่ยไปไป เพิ่น
ไปอุ๊ยเลยเวลาแล้วมันสิเลยเวลาแล้วเลยนี่
เออมันเที่ยงคืนแล้วมันสิเลยเวลาไป
ป่านนี้มัน ทาแล้ว
หาแล้วโอ้ย
กบเก่า
ขอบเก้าขอบเก้าไปไปไป
มันคือบ่มาจากเที่ยข่อยหิวแล้วนี่
เจ้าคือส่งใจฮ้อนแต่ใจเย็นๆ
โอ้ยข่อยหิวแล้ว
โอ้ยไก่มันตี 4แล้วดินี่
โอ้ยมามาเฒ่ามามา
โอ้ยทางหกยากขนาดเลยเนาะ
อุ้ยมันบ่ยากหรอกมามาข่อยเอ็ดไปแล้วแล้ว
ข่อยเห็นนี่ละ
นี่ละหมองเก่านี่ละนี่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 ละนี่ละนี่ละ
นั่งนั่ง
เอาเอาเอาเปิดไม่เดี๋ยวไปโอ้ยสิตกอันคันแท่หน้า
หักไว้ดีๆโอ้ย เด้อ เอามามา
นี่ละเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เราอยู่หม่องนี่ละ
เขาอยู่นี่เนาะ
แม่น
ข่อยว่า
ปีใดข่อยก็มาอยู่นี่ล่ะปีใดก็ได้
โอ้ปีกายข่อยบ่ได้มานำเจ้าเว้ยข่อยคาเฮ็ดงานส่ง เจ้าส่งเงิน
ไปบ้างให้เราของมีแต่ของมันเท่าไหร่นี่
แม่นบ่
โอ้ยข่อยเป็นลูกแล้วข่อยฮู้ดี
ผู้ละดอกบ่ ผู้ละดอกบ่ไฟแช็กมาไฟแช็กเดี๋ยวนั่งลงติล่ะ
แม่น
นั่งลงนั่งลง
เอาเจ้าบ้างเจ้าเอาไปบ้างตัว
มามาจุดธูปก่อนตัว นั่งลงนั่งลง เด้อ จุดธูปจุดเทียนก่อน เอ้ย
โอ้ย
เป็นหยังไอ้บ่ปีนี้เจ้าน่ะ เขาประดับดินปีนี้ มาบ่ได้เด้ข่อยว่า มาบ่ได้ อื้อ นี่ครับพ่อ นี่เฒ่าแม่เด้ออย่าฝ่าวเด้อ อย่าฝ่าวอย่าฝ่าว เฮ้ย คำพ่อแม่เนี่ย ตายายเนี่ยเนาะเขาว่าเดี๋ยวนะจุดธูปจุดเทียนกัน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เออนั่นดีนั่นดีมันมาแล้วมันมาแล้ว
ใดใด
อันดี
มันแสงไฟมันอยู่บ่
เออนั่นละ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วไปไป
ไปไปไป ประจำที่
เฮ้ย
แน่
โอ้ย
เฒ่าแม่นี่ เฒ่าพ่อ
อีกแล้ว ฟ้าวเนาะเจ้าเนี่ย
โอ้ กูหิวเนาะ
หิวข้าวเด้นี่
โอ้ย ข่อยยังบ่ได้วางให้เจ้าอยู่แหม
มีหยังมากินแน่มื้อนี้นะ
ก็นี่เด้
มีข้าวดี ข้าวเหนียวนี่
เดี๋ยวเอาข้าวให้เราก่อน
เดี๋ยวเว้ย เฒ่าพ่อเฒ่าแม่นี่เว้ย
มีข้าวนี่ เอา นี่ข้าว
เอาเฒ่าพ่อนี่เฒ่าแม่เด้อ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่
โอ้ย มึงดูล่ะสุด
โอ้ย ซ้ำเนี่ยนะ
ให้เขาพอซ้ำเนี่ย
มันสิอิ่มเตี้ย
เอา
มีอีกเยอะอยู่ เนี่ยเจ้ามัก
ใส่
นี่
มักองุ่น
โอ้
เอาของหวานไปก่อน
ไปก่อน มักองุ่น มื้อนี้
เอานี่ปลาแห้ง
ปลาแห้งนี่เจ้ามัก
เจ้ามักคือหยังนี่ เจ้ามักกินกับตำบักหุ่ง
ข่อยฮู้ เจ้ามักปลาแห้ง
แล้วก็นี่ นี่
โอ้
มักแตง
บักแตงนี่ ผักเนี่ย เจ้ามักมัก
โอ้ ข่อยฮู้ ข่อยฮู้ ข่อยฮู้จักใจเจ้าดี แต่เจ้ายังอยู่ดิ เจ้ามักกินซุมนี่ล่ะ
แม่น
มีซ้ำนี่นะ
เอาซ้ำนี่ล่ะ
ซ้ำนี่แล้ว
โอ้ย โอ้ย เอามาหยังซ้ำนี่นะฮะ ซาบอกซาบูคือบ่เอามา
แม่น แม่น แม่น
KFC KFC จังซี่ คือบ่เอามา มาซ้ำนี่มันสิอิ่มหยังนี่ โอ้ย โอ้ เด็กน้อยสมัยนี้ มันบ่รู้จักเลย
นี่หยังแม่ ซ้ำนี่ก็บ่ได้บ่ครับ
โอ้ย มันบ่อิ่ม
แม่นอยู่
เจ้าอยากได้หยัง
โอ้ย KFC KFC แหม
ชาบู ชาบู บอกมันไป
หมาล่าหมาหยังแหม
จบแล้วบ่แม่
จบแล้ว
ให้ข่อยได้บาดนี้ ซุมข่อยได้บาดนี้
ฮะ หยังอีก
เจ้าตายจักปีแล้ว
โอ้ย เป็น 10 เป็น 20 ปีแล้ว ข่อยจำบ่ได้ดอก
ข่อยซื้อเลขจักปี
ก็ซื้อทุกปีอะล่ะ
ข่อยบ่เคยถืก เจ้าคือบ่มาบอกข่อยมันถืก
ตากูบ่เห็นฮุ่งเว้ย
บ่เห็นฮุ่งแล้วคือบ่บอก อยากได้
ก็บอกอยู่ มันบอกบ่ถืก
บ้านหลังใหญ่ๆก็บ่มีนำเขา
โอ้
สิเจ้ากินดีเฮ็ดหยังอยู่นี่ ไปเกิดก็บ่ไปเกิด
โอ้ย มันบ่ทนฮอดยาม
โอ้ย เจ้ามีหยังสิบอกเราดู ฮะ
ปีใดกับปีนั่น สันจะกินนั่นกินนี่ เลขมันบอกจักเทื่อ เบิ่งลูกอยู่กระตูบคือเก่า
มันเป็นจังได
ว่าติ
โอ้ เซา เซา เซา
กินซ้ำนี่
กินซ้ำนี่ก็ได้ดอก
นั่นละ ฮู้จักไปเนี่ย
เอาเฒ่า
ไป กิน เอาเร็วเร็ว
อย่าสู่จ่มนะ ปีหน้าอย่าสู่จ่ม ถ้าบ่บอกเลขข่อยบ่ฮอดจะบ่มาให้เจ้าอีก
งวดนี้ถ้าข่อยบ่ถืก ปีหน้าข่อยบ่มาจักเทื่อ
ฟ้าวกิน
โอ้ แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ดอก
แซ่บอยู่เนาะ เนาะ หวานอยู่บักองุ่นค่ะ
เจ้ามาซื้อมาให้เฮากิน
เออ